สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออภัยนะฮะ ขอประทานอภัยอย่างสูงที่ ท้ายคลิปที่แล้วนะครับ คือเกิดความหัวร้อนอย่างรุนแรง <laughs> คือน้องรู้ไหมว่าแต่ละคลิปนะครับ พี่อัดใช้เวลาอัดประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะ แล้วก็มาตัดมานะครับ ให้มันเหลือคลิปละ 30 นาที ซึ่งพี่คิดว่าเป็นเวลาที่พอเหมาะพอดีสำหรับผู้ชมที่จะชมคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ ก็เลยแบบกว่าจะหาเจอ <laughs> แล้วสุดท้ายมาตายนะครับ แต่พี่เดานะ พี่เดาว่าไอ้ตัวที่แล้วที่มันตายท้ายคลิปอ่ะ มันคงไม่ล่องหนนะครับ เพราะถ้ามันล่องหนนะมันคงไม่โดนฉลามกัดตายนะ ปกติปลาโลมาจะไม่โดนสัตว์ใดทำร้ายเลยนะครับ ต่อให้ปลาโลมาไปทำร้ายก่อนก็ตาม แสดงว่าตัวที่แล้วอาจจะบั๊กพอดีก็เลยโดนกัดตายนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ EP นี้เรามาเริ่มกันใหม่ แล้วพี่ก็กลับมาที่บ้านนะครับ ได้มาเจอที่บ้านอีกตัวหนึ่งครับ เจอง่ายๆเลยนะฮะ อ่ะไปดูครับผมอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ เอาตัวนี้นะน้อง คือไม่อยากอะไรเยอะ มาลูกมา มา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 จะไปไหนลูกมา เดี๋ยวแมงกะพรุนมันจะมาหาสิเนี่ย มีเปล่าแถวนี้ หนูมานี่มาเร็ว ไปไหนแล้วน้อง อุ้ยไปสักไกลเลยอะมานี่เร็ว เห็นยังอุฉลามว่ะฉลามว่ะ หนูมานี่เร็ว เฮ้ยเฮ้ยจะขาดอากาศหายใจ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงริมฝั่งอยู่เลยมาทำไมนี่เนี่ย130เอาเลยละ ปั๊บยาคูณ10ไปแล้วน้อง ต่อไปเป็น kibble นะครับ หนูอย่าหนี อากาศจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อากาศจะหมดแล้ววะ ต้องหายใจก่อนวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ว่าจะง่ายๆนะเนี่ย ว่าจะลงมาแล้วก็จับได้เลยนะครับ เอาดิ stamina ก็จะไม่รีด้วยนะครับ จะบอกว่าแมงกะพรุนเอ้ยเฮียตกใจปุ๊บ โอเคได้แล้วน้อง รู้เรื่องครับ อ่าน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 มาอ่านมา รางวัลจะได้รับเป็นอานนะครับ อุ้ยต้องตั้งชื่อด้วยอ๋อต้องตั้งชื่อด้วย ตั้งชื่อด้วย เอาชื่อเดิมนี่แหละลูก ตั้งชื่อแล้ว เรียบร้อย อ่านมาอ่านมาอ่านมา โอเคครับผมเวลเด้งด้วยนะครับ อุ้ยได้อ่านสีเหลือง สีเหลืองว่ะ ไม่ใช่สีฟ้าว่ะ เหลืองก็เหลืองวะ เหลืองก็เอาก่อนครับจังหวะนี้ armor ได้มา56เองโห armor น้อยมากเลยน้อง หรือจะไป resave จับใหม่ดีวะ ยังไงดี อุ้ยแต่สีสวยนะเนี่ย สีส้มเลยนะครับ โอเคได้มาแล้วครับผม สำหรับลูกโลมาของพี่นะฮะ แล้วลองหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย ได้มาที่เลเวล194นะครับ ดูหน้าตาหน่อย โอ้สีสวยอะ่ะ มันไม่ใช่สีส้มนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สีแดงนะ เป็นสีแบบส้มแดงนั่นแหละ แต่ว่าเป็นแบบเงาเงาวาวๆเลยนะครับ เนี่ย ใช้ได้นะฮะตอนนี้มาดูก่อนว่าเฮียอ้วนเรามีเลเวลอยู่ที่ 23 นะครับ ได้เพิ่มอีก1เวล อัพเป็นเลือดไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาไม่เอา อัพเป็น damage ไปครับ นี่ ตอนนี้เลเวล 24 นะครับ พี่จะบอกว่าน้องรู้ไหมว่าสัตว์ที่เราฆ่าแล้วได้ XP มากที่สุดในเกม Ark คือตัวอะไร แน่นอนครับผม ทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่าไททันนะครับ รองลงมา อันนี้พี่จะนับเฉพาะ Ark Mobile นะ รองลงมานะครับ พี่จะบอกว่ามันคือ ปลาหมึกยักษ์ อันดับ 3 นะครับ นั่นก็คือ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันดับ2อ่ะคือกิก้าอันดับ3คือปลาหมึกยักษ์นะครับ ส่วนอันดับ4นะครับ พี่ก็เพิ่งรู้เมื่อตอนที่ก่อนจะทำซีรีส์นี้นะฮะ นั่นก็คือสไปโน ว้าว ตอนซีรีส์เจ๊จ๋านะครับ พี่แนะนำน้องๆว่าให้ไปฆ่าบอนโต้ใช่ปะแต่บอนโต้อะจะอยู่ที่อันดับ6อันดับ7เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสไปโนน่ะพี่ฆ่าได้อย่างสบายใจมากกว่า เพราะว่าเขาเป็นสัตว์กินเนื้อไง พี่ไม่อยากทำร้ายสัตว์กินพืชไงครับ เพราะว่าหัวใจพี่น่ะหล่อมากนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าสไปโนกันนะครับ ไปครับผม สไปโนก็อยู่ตามแหล่งน้ำนะ ไปไล่ฆ่าสไปโนแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปฆ่าไททันนะครับ เพราะว่าการใช้โลมากัดอ่ะมันจะช้าแล้วมันก็จะยาก มันมีโอกาสที่จะโดนกระทืบสวนกลับมาทีเดียวโลมาตายนะครับ รอให้เราไปทำ quest รับดาบจากการฆ่าเซเลเบิร์ตก่อนนะครับ แล้วค่อยไปฆ่าไททันนะ แต่ว่า วันนี้เดี๋ยวเราไปฆ่าสไปโนกันก่อนดีกว่า ว้า
เดี๋ยวแวะเก็บ airdrop หน่อยแล้วกันนะฮะบังเอิญว่าเจอพอดีนะครับ สีเขียวนี่ยังเป็นระดับต่ำๆอยู่ ได้อะไรมาเนี่ย ได้ครก ได้ตู้นะฮะผม ได้ไอ้นี่มานะครับผม cooking pot อ่ะ ก็ยังดีนะครับผม ของฟรีเอาอะไรมาก สไปโนนี่หายากเหมือนกันนะ <laughs> เวลาจะฆ่านี่หายากเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะไปกันต่อครับ พี่จะบอกว่าสไปโนนะครับผมที่เลเวล1อ่ะให้ XP นะครับ 240 เลยนะ ซึ่งถ้าเป็นบอนโต้นะครับ บอนโต้จะให้อยู่ที่ 44 เท่านั้นเอง ก็คิดดูแล้วกันว่าถ้าเราเจอสไปโนนะครับเลเวล100อ่ะ ก็จะได้ XP 2,400 ใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ00 2,400 24,000พี่ไม่แน่ใจอ่ะ พี่ไม่แน่ใจคือตัวเลขตามที่เขาเขียนไว้ใน Ark Wiki นะครับ เขาบอกว่าให้ XP 240 แต่เวลาฆ่าจริงอ่ะ บางทีมันก็ไม่ถึงหรอกน้อง โดยเฉพาะไททันนะครับ ไททันเขาเขียนไว้ที่ <coughs> ขออภัยน้อง <coughs> เขาเขียนไว้ที่ 80,000 นะครับ 80,000 แต่ว่าพี่ฆ่าจริงอ่ะ พี่ได้แค่ 20,000 เองนะครับสำหรับในโหมดนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาสไปโนให้เจอก่อนดีกว่า น่าจะอยู่แถวเสาแดงนะครับ เอาละครับน้องตัวแรกมาแล้วนะฮะ ตัวแรกมาแล้ว แต่เราจะต้องใช้ปลาโลมากัดก่อนนะครับ ถ้าเรายิงเองเนี่ยมันมากัดเราไง จนกว่ามันจะเลือดเหลือน้อยๆนะครับเลเวล30นะน้อง เดี๋ยวให้ดูนะครับเฮียอ้วนของเรา ต้องการ XP อยู่ที่ประมาณ 425 นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเลเวล 25 นะ แล้วก็เฮียอ้วนนะครับ ใช้ชีวิตในเกม ARK มาแล้ว 5 วัน 5 วันนะครับ เอ้ยกัดตัวอะไรอยู่ ขอกัดหน่อย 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 กัด กัด กัดติลูกกัด กัด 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 กัดไปตรงอีก เนี่ย อย่างเงี้ยมันจะไม่รู้ตัวนะครับ เพราะปกติแล้วสไปโนมันชอบหนีไงมาเลือดเหลือน้อยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย โอเค เหลือ182ยิงเองครับ จังหวะนี้ เฮ้ย ยิงดิ <laughs> เฮียอ้วนไม่ยิงวะ ปึ๊บครับเรียบร้อยครับผม เบลเด้งปะวะ ยังไม่เด้งว่ะ เฮ้ยแต่ก็ได้หลายอยู่นะ ได้ประมาณ300กว่านะครับ น้องมากินซะ เลเวลน้อยไปหน่อยมาน้อง เลเวล30เองเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวหาตัวถัดไปกัน นี่เข้ามาลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่เข้ามาในนี้เลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวโลมาจะติดหินติดบั๊กแล้วออกไม่ได้นะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหม โหเข้ามานี้เลยเนี่ย มันเข้ามาได้ยันในนี้เลยเหรอ ปกติจะเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยเจอทางลับนะฮะ ทางลับเข้ามาเส้นทางนี้นะครับเข้ามาในป่าแดงได้เลยอะ แต่กลัวจะติดบั๊กว่ะ เดี๋ยวหาตัวที่สองครับ เอาให้หัวร้อนอีกแล้วน้อง <laughs> คือแบบอะไร มันหายากอยู่เลยอะ เวลาอยากจะเจอนี่ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวนอนกันดีกว่ามันมืดแล้วนะครับยังไงต้องนอนนะ สรุปว่าวันนี้เราได้มาแค่อีกหนึ่งเวลนะครับ นอนก่อนเฮียเอาเฮียง่วงไม่ใช่เฮียง่วงเฮียหิว เฮ้ยนั่งข้างหน้าข้างหน้าเปล่าข้างหน้าเปล่าเอาหายเจอแล้วเจอแล้วเลเวล60ใช่ไหมเราเนี่ยมาให้กัดหน่อยมาให้กัดหน่อยทำไมไม่เจอเลเวล300หืม กัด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  จะไปไหนจะไปไหน กัดกัดกัดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายก่อนเดี๋ยวต้องเป็นคนได้เลเวล อย่าเอาน้องโลมากัดจนตายนะครับถ้าต้องแชร์เวลกับน้องโลมาไงถ้าเอาโลมากัดอะ แต่ว่าเราจะต้องเอาคนเดียวมันไปไหนของมัน200แล้ว200แล้ว200แล้วธนูเรา โดนไหมเนี่ย โดนไหม ไม่โดน <laughs> ไปไกลหน่อยไปไกลหน่อยไปไกลหน่อยจะหนีไปไหนลูกหนีไปไหนลูกน่าเอ็นดูจังเลย จะจอบเลยดิ จะจอบไปเลยดิจะจอบไปเลยดิ เวลเด้งครับเวลเด้งครับ ตัวนี้เลเวล60นะครับมาเวลเด้งแล้วฮะ ได้มาอีกหนึ่งเวล damage ไป โอเคตัวถัดไป มันจะต้องมาเร็วๆนี้ครับไปกันเอาละครับผมข้างหน้าอีกหนึ่งตัว หายากเหลือเกินขอเวลสูงๆหน่อยนะฮะ เลเวล80นี่จะทำให้เราเด้งถึง1เวลหรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะลองดูครับผมกัดเลยกัดกัดกัดครับผมเลือดสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเด้งจะเด้งจะเด้ง เอ้ยนึกว่าเกมจะเด้งน้องตกใจหมด <coughs> อุ้ยไอจังเลยไปแล้วเนี่ย ทีนึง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  ปรับอีกทีนึง อีกทีนึงโอเคมาต่อไปขอยิงเองครับผมขอยิงเอง เดี๋ยวอ้วนยิงเลยฮะ ชัวเขาให้ฮะ เด้งไหมเด้งว่ะเด้งว่ะโอเคครับผม ได้มาตัวละ1เวลอะคิดได้ง่ายแล้วกันนะครับ damage ไปเฮียเฮ้ยได้อีกนี่ว่ะเฮ้ย ได้2เวลเลยเหรอ ใช้ได้นี่ว่า เวล80ได้2เวลเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฆ่าเลเวล200อย่างเงี้ยคงจะได้สัก4เวลเนาะ ไปหากันต่อครับ เอาข้างหน้าข้างหน้าเนาะข้างหน้าคราวนี้เจอง่ายหน่อยเว้ยเจอง่ายหน่อยเว้ยขอเวลสูงนะอุ้ยเวล110แจ่มว้าวมากฮะ ตอนนี้เวล28นะน้องลุ้นว่าจะเวล31หรือเปล่านะครับเอากัดไปครับ ลูกกัดไปลูกกัดไป ถ้าเราไม่ใช้โลมากัดนะครับเวลามันเลือดเหลือน้อยมันชอบวิ่งหนีไงสไปโนแล้ววิ่งหนีไวไวมากๆเลยนะ <coughs> เฮ้ยเป็นไรว่าเสียงหายตลอดเลยน้อง น้ำลายพันคอมันโควิดป่าวะเนี่ย มันวิ่งไปไหนวะมันวิ่งไปไหนวะ มันไม่รู้หรอกว่าเป็นเรานะฮะมันวิ่งหนีไปงั้นเองนะครับมันก็วิ่งไปตามภาษามัน เฮ้ยวิ่งขึ้นบนแล้วเหรอ เดี๋ยวมันก็ลงน้ำน้องเพราะมันไม่เห็นเราหรอกมันก็วิ่งมั่วๆไปนะฮะ เหมือนมันเริ่มรู้สึกเจ็บ เอาลูก เรายิงไม่ได้ถ้าเอาธนูยิงนะครับมันจะวิ่งเตลิดเข้าป่าเลยนะ ไม่เป็นไรรอก่อนครับรอก่อนครับเดี๋ยวมันต้องลงน้ำแหละเพราะสไปโนไม่ใช่สัตว์ที่จะวิ่งเข้าป่านะครับ ยังไงมันจะกลับลงน้ำเหมือนเดิมนะครับ โอ้ตัวนี้เวล110ไปเล่นตัวจังเลยนะเราอะ เอาดิมาดิมาดิลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วฮะ กัดกัด บอกแล้วสไปโนมันไม่วิ่งเข้าป่าอยู่แล้วครับน้องมันจะวิ่งนี่แหละวิ่งแถวอยู่ริมน้ำนี่แหละ ทีนึงทีนึง ไม่ได้วะ ตามไหมครับตามไหมครับ วิ่งขึ้นลงอยู่นี่แหละ โอ้โห แล้วมันก็ไม่ลงน้ำลึกนะสไปโนมันอยู่ริมแบบนี้นะฮะถ้ายิงตอนนี้มันก็จะหนีไปอีกนะครับ ถ้ามันเห็นเราอะว่าเราอยู่ในน้ำอะมันมีโอกาสจะวิ่งเข้าป่านะครับแต่ถ้ามันวิ่งเองอะมันจะไม่วิ่งเข้าป่าหรอก เฮ้ยฉลามอย่าเสือก ขอร้องอย่าเสือกฉลาม เอาละฮะเรียบร้อยเหลือ200กว่าธนูเราไหวอยู่นะฮะ ยิง ปุ๊บเรียบร้อยครับผม เวลอะเด้งอยู่แล้วนะครับได้กี่เวลได้2เวลมาน้อง โอเค2เวลก็ยังดีนะครับอัพเป็น damage ไปเลย อะไรอ่ะ อ๋อเขาถามว่าเราชอบเกม ARK ไหมนะครับอยากให้เราไปให้คะแนนและรีวิวเกม ARK นะครับผมโอเคเข้าใจไม่ไปไม่ไปออกมาทำไม เราเคยให้นายไปแล้วของอะไรของนายวะเนี่ย เอาละฮะเลเวล30นะครับ ไปอีก5เวลน้อง อีก5เวลอีก5เวลเดี๋ยวต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับเราจะต้อง กินซากมันก่อนงั้นเดี๋ยวตัวใหม่มันไม่เกิดนะฮะ เอาละครับผมข้างหน้านี่เลเวลอะไร เลเวล70เองเหรอทำไมไม่เจอเลเวล200 300บ้างนะ นี่เจ็บใจ เอาวิ่งหนีไปไหนแล้วเฮ้ยสีสวยอะสีส้มนะฮะ สีเดียวกับน้องโลมาเราเลยอะไม่อยากฆ่าแต่ก็ต้องฆ่านะครับ เพราะเราต้องการเลเวลนะฮะเลเวล เฮียอ้วนคงไม่ยอมนะครับถ้าไม่ฆ่าเพราะว่าเฮีย <laughs> อ้วนแกบ้าเวลนะฮะ เฮ้ยมันไม่ลงน้ำว่ะมันวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนอะ เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลยมา นายมานี่เถอะเร็ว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  เร็ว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 ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาแล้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 ว กัดถึงยัง กัดกัดกัดครับผมเหลือ1,300หนูกัดให้โดนทีลูกกัดไม่โดนมาเลยอะลูก กัดให้โดนกัดให้โดน ไม่ถึงว่า ถ้าเกิดว่าเราวิ่งลงไปตอนนี้นะครับมันก็จะวิ่งหนีเรานะเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยแล้ว ถ้าพี่ใช้ธนูยิงมันอีกดอกหนึ่งอะอีเซ็งว่ะ มานี่มาลงมาลูกมา อ่ะรอเขาก่อนครับผมเขาเล่นตัวนิดนึง เขาบอกว่าขอเวลาผมเสพสมอารมณ์หมายหน่อย <laughs> คืออะไรวะ บอกว่าขอเวลาแบบว่าได้ใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตนะฮะอ่ะมันตบอะไรวะ มันตบปลาเหรอตบปลาแต่มาโดนน้องโลมานะเนี่ย ตบปลาโดนน้องโลมานะเนี่ยน้องโลมาโกรธนะ กัดกัดทำไมกัดไม่โดนเลยลูก กัดให้โดนนี่ลูก กัดกัดกัด เอาละฮะเอาละฮะ900 800 700 600 500 400ทีหนึ่ง300 200โอเค ยิงเองครับจังหวะนี้ จ่อๆไปเลยฮะ เวล70อุ้ย เด้งนะเวลเด้งอยู่นะได้ยินเสียงเวลเด้งนะครับ เฮียอ้วนก็ได้มาอีก1เลเวล up เป็น damage ไปอีกครับนี่เอ้ย2เวลเลยเหรอ อุ้ยได้เยอะอยู่นะ โอเคครับผมเหลืออีก 3-4 เวลเราก็จะได้ไปจับนกกันนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราฆ่าสไปโนเสร็จแล้วไปจับนกดีกว่าเนาะ แล้วค่อยเอานกนะครับบินไปฆ่าเทเลเบิร์ดที่ป่าแดง พอได้ดาบมาแล้วก็ไปฆ่าไททันกันตามระเบียบนะครับเอาละครับน้องมันจะมืดแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวฆ่าพ่อใหญ่บอนโต้บ้างดีกว่า มาครับ โอเคเลือด 12,000นะฮะผมไม่รู้เลเวลอะไรด้วยมาเอาพ่อใหญ่บอนโต้บ้างก็ได้วะใจคอไม่อยากทำเลยนะครับแต่ว่ามันจะมืดแล้วไง ว่าจะฟาร์มเลเวลให้มันได้ก่อนที่ ฟ้าจะมืดนะครับให้มันได้เลเวล35 36นะครับ มาลูกมาพ่อใหญ่มานี่มา ลงมาครับลงมาครับก็ใช้วิธีนี้แหละเหมือนกับที่เราล่อไททันแหละครับผมแต่เปลี่ยนจากไททันเป็นบันโต้นะถ้าใครอยากจะซ้อมมือก่อนนะครับก็มาซ้อมกับบันโต้ได้เลยนี่แบบนี้เลยนะฮะ ล่อให้เขาลงน้ำมา เนี่ยเขาจะหายโกรธไว้แบบนี้นะฮะ มา หนีครับดำน้ำหนีก่อนให้เขาลงน้ำก่อนนะครับ ลงมาสิลูกมาลงมาลงมา เอาละครับ ขาลงน้ำแล้วเอาเฮียมันยังไม่มันเห็นอยู่มันยังเห็นอยู่มันยังไม่หายโกรธ เอาละฮะ หายโกรธยัง นี่เขาก็หายโกรธเนาะ อ้าวกัดกัดครับ โอเคเขาตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับเรากัดไปเลยแล้วกัน อันนี้เขาน่าจะไม่รู้ตัวว่าเขาสู้อยู่กับใครหรือเปล่าเขาน่าจะไม่เห็นน้องโลมานะ เลเวล150นะครับมาดูว่าเวลเฮียอ้วนเราจะเด้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ stamina เฮียอ้วนจะหมดปะ ขอขึ้นไปพักแป๊บ โอเคครับผมมา คุณบันโต้ลงน้ำนะครับฟาดไม่ได้แล้วตอนนี้เสร็จเราแล้วครับ กัดกัดครับผมกัดไปยาวๆ แต่เลือดยังเยอะเลยเนาะ จะหนีไปไหนนี่ก็คล้ายๆไททันเลยเนาะแต่ว่าเลือดเขาน้อยกว่านั่นเอง ว้าอ๋อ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  ไม่เห็นเลือดว่ะเดี๋ยวกัดเกิน กัดไปครับ หายใจก่อนหายใจก่อนทีนึงหายใจก่อน มาคุณบอนโต้ไม่รอดแล้ว พ่อใหญ่ขอโทษนะครับไปเกิดใหม่นะฮะไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเกิดใหม่ไปกีก้านะจะได้ไม่มีใครทำร้ายนะ โอเคแล้ว200กว่าครับผม ถึงตาเฮียอ้วนแล้วเฮียอ้วน จัดไป ยิง ไปครับผมพ่อใหญ่ตายแล้ว โอเคเวลเด้งครับผม มาลุ้นกันเพื่อจะได้2เวลเนาะ ได้เวลเดียว นั่นแหละบอนโต้เขายังให้ไม่เยอะนะครับ ยังให้น้อยกว่าคุณสไปโนนะ แต่ก็เกือบเวล33เหมือนกันนะครับเหลือ XP อีกนิดหน่อย โอเคไปกินเนื้อขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย เพราะว่าน้องโลมานะครับถ้าเขาว่ายน้ำแบบนี้ เขาจะค่อนข้างจะกินเปลืองนะครับควรจะใส่เนื้อให้เต็มน้องโลมาไว้ เพราะจะทำให้เขาหิวได้นะครับ ไป มีไหมคุณเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เลเวล80แจ่มว้าวมากฮะมาทำไมไม่เจอเลเวลแบบ200 300บ้างวะ จะได้ตัวเดียวจบไปเลยนะฮะ เอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอ้าวไม่โดนทั้งนั้นอีก กัดให้โดนนี่ลูกนิดเดียว เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ ขึ้นบกไปอีกลงน้ำมาลงน้ำมาลงน้ำมา ไปตามเพื่อนเลเวลสูงมานี่ไปลูกไป600 500 400เฮ้ยไม่โดน โอเคเดี๋ยว300อีกทีนึงดิ200แล้วครับผมเฮียอ้วนยิง โชว์เขาให้ฮะ โอเคเวลเด้งมาอีกแล้วนะครับ ได้เวลละ1ตัวแหละประมาณนั้นนะฮะ หุ้ยได้2เวลเลยอ่ะ หุ้ยสไปโนนี่ให้เวลดีจริงๆนะครับ เวล35แล้ว เวล35เราจะไปจับนกหรือเปล่า ไอตัวเทอราโนดอนมัน craft ได้เลเวลอะไรวะอ่านอ่ะน่าจะเวล38ปะ PTR อ๋อเวล38นะครับต้องไล่3เวลนี่หว่าโอเคเดี๋ยวพี่ต้องไปหาอีก3เวลนะฮะ แต่ฟ้ามืดอีกแล้วอะ ต้องนอนก่อนนะครับ สรุปว่าวันนี้นะครับผม เป็นวันที่6ของการใช้ชีวิตของเฮียอ้วนนะครับได้มาที่เลเวล35พรุ่งนี้พี่คิดว่าวันที่7เนี้ยน่าจะถึงเลเวล38ที่ตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ไปจับนกเทอราโนดอนนะครับไปรับคุณสำรวจมานะฮะ น่าจะมีดาบใช้กันแล้วในวันที่7นะครับโอเคปะถ้าในวันที่7ในเกมแบบนี้นะครับก็จะเท่ากับเวลาจริง ประมาณ6ชั่วโมงนะครับแล้วหลังจากที่เราได้ดาบมานะครับแน่นอนว่าเลเวลเราจะก้าวกระโดดอย่างแน่นอนเพราะเราจะไปฆ่าไททันไททันไททัน โอเคครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันต้อง craft เป็น ตัวนี้นะครับเอาหนังมา เก็บไฟเบอร์อีกนิดหน่อยไปเก็บไฟเบอร์ก่อน โอเคครับผม ราตรีสวัสดิ์เช้านี้เจอกันนะเฮียอ้วนฝากมา <laughs> เอาน้องเกิดเข้าเกมมาก็เจอเลยว่ะตัวนี้ว่ะเลเวลอุ้ยเลเวล110ว่ะเลเวล110ว่ะแจ่มมากครับแจ่มมากครับอยากเจอเลเวล100บวกแบบนี้แหละมาลูกมา นี่นะครับผมใช้วิธีการหาก็คือการกด Tidy Save นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกครั้งที่กดมันจะมาทุกครั้งนะ เฮ้ยแล้วง่ายด้วยดิง่ายด้วยดิ600แล้ว600กัดไปลูกกัดไปกัดไปโอเคเฮียอ้วน เฮียอ้วนเตรียมเวลเด้งเตรียมเวลเด้งครับผม ไปเรียบร้อยฮะ กินเนื้อมันมากินเนื้อมันมา กินเนื้อมันลูกไปดูกันครับผมว่าเลเวลอะไร ได้มากี่เวล ได้มาอีก1เวลเองเหรอโอเค เพราะว่าเฮียอ้วนนะครับเวลเริ่มสูงแล้วอาจจะต้องการ EXP เยอะหน่อยนะฮะ damage เหมือนเดิม โอเค36นะครับ แล้วก็น้อนโลมาก็เวลเร่งเหมือนกันเอาเป็น damage ไปเหมือนเดิมครับ ต่อไปหากันต่อฮะ เอาละครับผมกดไทที่ save แล้วว่ายวนเวียนอยู่แถวนี้ก็เจอเรื่อยๆนะฮะแต่ตัวนี้เวลน้อยว่ะเวล30เอง นี่เซ็งว่ะเอาก็เอาวะ เอามากัดไปลูกกัดกัดกัด กัดโดนบ้างไหมเนี่ย มันกัดไม่โดนไม่โดนจริงด้วย กัดกัดกัด โอเคฮะ กัดไปลูกกัดไป โอเคแล้ว300เหลือ300นะฮะเหลือ300มันไปไหนวะเนี่ย มันวิ่งหนีไปนู่นแล้ววะ ต้องตามครับต้องตามเวล30แล้วยังเล่นตัวอีกนะเราเนี่ย มันเหมือนมันเจ็บนะครับพอมันเจ็บมันเลือดเหลือน้อยมันก็วิ่งของมันไปทั่วแหละมันก็ไม่รู้ว่าใครตีมันเหมือนกันเพราะว่าน้องโลมาเราล่องหนไง เอามันอยู่ในนู้นอีกแล้ว ยิงแม่งเลยดีกว่าถึงไหมเนี่ย ไปเองดีกว่าวะลงไปเองเลยฮะ โชว์หน่อยครับผม อยู่บนหลังสัตว์ล่องหนตลอดเดี๋ยวหาว่าไม่เก่งนะฮะ <laughs> เฮียอ้วนบอกขอเองเลยฮะ เอาหยิบดิลูก <laughs> หยิบธนูมาดิ โชว์เขาให้ฮะเหลือ3โชว์เขาให้ฮะเรียบร้อยครับผมเด้งไปเลยครับผมปิวไปเลย เวลเด้งอีกแล้วฮะ คุณสไปโน drop อะไรไหมเนี่ย ไม่เคยดูเลยว่าคุณสไปโน drop อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูดิ เพื่อจะ drop เป็นของเหล็กไง แต่เวล30ไม่น่าจะ drop อะไรดีนะครับคิดว่านะ โหฟันนานแท้ drop อะไรไหมเนี่ย ไม่ drop เลยนะไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรเลยนะครับคุณสไปโนเนี่ยปกติสัตว์กินเนื้อนะฮะมันจะชอบ drop ของอยู่แล้วนะครับ ที่มัน drop ของเป็นนู่นเป็นนี่น่ะนั่นก็เพราะว่าการที่มันนะครับไปกินผู้เล่นคนอื่นมานั่นเองมันไปกิน survival คนอื่นมาก็เลยทำให้พวกเสื้อผ้าหรือว่าของเหล็กบางอย่างนะครับติดตัวอยู่ในสัตว์ที่มันกินเนื้อน่ะโอเคปะงงปะ จะงงว่าเอ้ยทำไมงูมันถึง drop เป็นเบอร์รี่ได้นะบางทีมันไปกินสัตว์ที่กินพืชไง มันก็เลยมีเบอร์รี่อยู่ในตัวนะฮะ อันนี้แบบพี่ไปอ่านข้อมูลมาไงสงสัยเหมือนกันว่าทำไมงูมัน drop เบอร์รี่วะ เอาละครับผมเจอแล้ว <laughs> มาแล้วฮะเลเวล30ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับการขึ้นเลเวล38ของเฮียอ้วนนะฮะ กัดไปครับกัดไปฮะกัดไปฮะ อีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะเฮียอ้วน เลเวล38กำลังรออยู่โชว์เขาให้ครับ ได้ไหม อ้าวไม่ได้วะ <laughs> ยังไม่พอว่ะอันนี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งก็ได้ตัวนี้เลเวลน้อยเกินนะครับ ไม่เพียงพอสำหรับการขึ้นอีก1เวลไม่เป็นไรกด tidy save ต่อครับ เอาละครับผมที่เดิมเลยนะ กด tele save นี่มันก็มาดีเหมือนกันนะ ตัวนี้เลเวล50นะครับไปสีเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เอาละครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของจริงสำหรับการขึ้นเลเวล38ของเฮียอ้วนซ่าบาเวลนะครับ เอาวิ่งให้วุ่นหมด สไปโนนี่เป็นแบบสุดยอดเลยนะ มันเป็นสัตว์ที่แบบดูบ้ามากนะฮะ ดูแบบ crazy อ่ะ คือมัน <laughs> บอกว่ายังไงวะ มันเปรียวอ่ะ มันปาดเปรียวเนาะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่สไปโนคงเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะ อย่างทีเล็กอะมันยังมีความช้านะ มีความช้า แล้วก็แบบว่า มันวิ่งไปไหนของมันวะเนี่ย เลยไงอะถ้าเกิดว่าเราไม่ช้ามากเราก็สามารถวิ่งหนีทีเล็กได้นะครับ แต่ส่วนสไปโนนี่คือยากนะ มันไปฝั่งนู้นว่ะ เอายังไงดีเนี่ย เอาหายไปแล้ว ต้องตามไปเองว่ะ แต่ว่าเลือดมันเหลือไม่เยอะไง ไม่ เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีพี่ไปอีกไง จะวิ่งตามมาไม่ทันไงครับ เรื่องของเรื่องอะ ไม่ได้กลัวอะไรหรอก เอาละ โอเค มา ตรงนี้น่าจะได้นะครับ น่าจะประมาณ2ดอกนะครับ ยิงไปย้อย โดนไหม โดนครับผม เลือดเหลือ31เอาละมันวิ่งหนีเลยเห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นถ้าอย่างนี้อะน้อง แล้วมันไม่อยู่นิ่งด้วยดิ เห็นปะมันหายไปแล้วเห็นปะ เอาละครับไป นี่ก็ต้องตามมันให้ได้นะครับ เอาละอยู่ไกลๆแบบนี้นะครับ น่าจะโดนแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าใกล้กว่านี้มันจะวิ่งหนีเราไปอีกนะฮะ ประมาณนี้ ยิง โดนไหม โอเค โอ้โห ยังโดนครับผม ยังแม่น ยังแม่น คุณดีโร่อย่าเลยว่ะ ขอร้อง นายหมดคิวแล้ว ไม่มีคิวนายแล้วนะครับ สำหรับซีรีส์นี้นะฮะ หมดซีน หมดซีน หมดคิว <laughs> พูดก็พูดไม่ถูก โอเคฮะ โอเคฮะ ไปกัน เลเวล38 แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปบ้านนะครับ ไป craft kibble ไปจับนกดีกว่า จึ๊บ ตึ๊บ มา up level ครับ damage ไปเหมือนเดิม โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่า
เอาละครับผมเราเดินทางมาใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกนิดนึงนะฮะ stamina ก็พอดีเลยอ่ะ น้อง น้องว่ายมาจากตรงนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้นี่ stamina พอดีเลย ไม่ต้องหยุดพักเลยนะครับ ถือว่าถ้าจับเลเวลสูงๆแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะคุณโลมานะ พี่ถึงแนะนำนะครับว่าไม่น่าเล่นโหมด easy นะ เฮ้ย โดโด้พี่ไม่ไข่เลยว่ะ พี่ต้องการไข่โดโด้นะครับ เพราะว่าเหมือนพี่จะไม่มีไง คุณโดโด้2ตัวทำไมไม่ไข่กันเลยเนี่ย แล้วจะเอา kibble ที่ไหนทำโดโด้แล้วเนี่ย เอ้ย จะเอาไข่ที่ไหนทำ kibble
น้องไม่ไข่ให้เลยน้อง มันไม่ไข่เลยวะ โอเคเดี๋ยวพี่เตรียมของอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อว่าระหว่างนี้มันไข่ให้ครับน้องก็คือ
โอเค
น้องโดโด้พี่มันไม่ไข่ให้นะครับพี่ก็ตั้งใจว่าจะทำ kibble โดโด้นั่นแหละแล้วก็ไปจับ คุณเทอราโนดอนนะครับแต่มันไม่ไข่ให้แบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับจับมา2ตัวซึ่งเป็นตัวเมียทั้งคู่ก็หวังว่ามันจะไข่ให้ง่ายๆนะฮะกับไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เอาเป็นอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะแต่ว่าพี่ฝากเป็นการบ้านสำหรับน้องที่เล่นตามพี่นะครับ พี่อยากให้ craft เป็นแปลงผักขนาดกลางไว้นะครับแล้วก็ ปลูกเป็นตัวพืชผลน่ะพืชผลพวกกลุ่มล็อกกะล็อตนะเนาะแครอทนะครับส้มแล้วก็มันฝรั่งอีกอันนึงเป็นอะไรนะ เป็นข้าวโพดนั่นนะครับผม4อย่างนี้ไว้นะครับเพราะว่าเราจะต้อง craft ยากันแล้วนะฮะเริ่ม craft ยาเพิ่มเลเวลอะไรประมาณนี้นะฮะก็ไปทำไว้เดี๋ยวพี่จะทำไว้เหมือนกันนะฮะหลังจากที่ทำเสร็จ EP นี้นะฮะ แล้วก็ทำ kibble ไว้เลยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราก็ค่อยไปจับนกกันแล้วก็ไปทำ quest ฆ่าเทอร์เบิร์ดเนาะแล้วค่อยไปฆ่าไททันนะครับแต่ว่าระหว่างที่เราออฟไลน์ไปเนี่ยก็ทำแปลงผักตามที่การบ้านที่ครูพีให้ไว้แล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเหมือนเดิมครับขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้